ข้อ 34 ในกรุงสาวัตถีได้มีธิดาของหัวหน้านายมาลาการคนหนึ่งเป็นผู้มีรูปโฉมเป็นชั้นเยี่ยมมีบุญมากมีอายุ 16 ปีวันหนึ่งนางวางขนมกุมมาศ3ปั้นไว้ในกระเช้าดอกไม้แล้วไปสวนดอกไม้พบพระศาสดาพร้อมทั้งพระสงฆ์กำลังเสด็จเข้าไปยังนครเพื่อบิณฑบาตมีจิตยินดีใส่ขนมเหล่านั้นในบาตรของพระศาสดาถวายบังคมแล้วให้ปีติปรารภพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้วได้ยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่งพระศาสดาทอดพระเนตรดูนางพลางทรงแย้มพระโอษฐ์ถูกพระอานนทเถระทูลถามถึงเหตุที่ทรงยิ้มแย้มตรัสว่าอานนท์กุมาริกานี้จะเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าโกศลในวันนี้เองเพราะผลแห่งการถวายขนมกุมมาศแล้วเสด็จหลีกไปแม้นางไปถึงสวนดอกไม้แล้วร้องเพลงพลางเลือกดอกไม้ในวันนั้นนั่นเองพระเจ้าโกศลรบกับพระเจ้าชาติศัตรูพ่ายแพ้หนีทรงม้าไปสดับเสียงเพลงขับของนางแล้วเกิดมีจิตปฏิพัทธ์เสด็จไปสู่สวนดอกไม้ทรงทราบว่านางยังไม่มีสามีจึงให้นางนั่งบนหลังม้ามีหมู่พลห้อมล้อมเสด็จเข้าไปสู่นครทรงส่งนางไปสู่เรือนแห่งสกุลแล้วเวลาเย็นรับสั่งให้นำมาจากที่นั้นด้วยสการะเป็นอันมากได้ทรงอภิเษกเหนือกองรัตนะตั้งให้เป็นอัครมเหสีแล้วพระนางเป็นที่รักเป็นที่พอพระหฤทัยของพระราชาทรงเป็นที่คุ้นเคยแห่งพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงปรากฏวงเล็บพระนามว่าพระนางมัลลิกาเทวีเรื่องพระนางมัลลิกามาในอรรถกถากุมาสาปิริยชาดกในสัตตการนิบาตเรื่องสองเรื่องในสัตตการนิบาตนั้นเองคือเรื่องพระราชาผู้ถวายขนมกุมมาศเรื่องพระเทวีผู้ถวายภิกษาวงเล็บและเรื่องมีอาทิอย่างนี้คือเรื่องมหาทุกตเศรษฐีสองเรื่องในอรรถกถากุณกะปุรวชาดกในเอกาทัสมวรรคเอกนิบาตก็พึงรวมมาวงเล็บสาธกในปิณฑบาตทาน